สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมก็ยินดีกับเพื่อนๆทุกทุกคนนะครับที่ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาทาง Facebook นะครับนะครับ ลงคลิปให้เยอะๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อจะเป็นสตอรี่นะครับ หรือรูปภาพนะครับ ลงให้สม่ำเสมอนะครับ ลงให้เยอะๆนะครับ แล้วสักวันหนึ่งครับ ระบบก็จะเปิดค่าการมองเห็นให้นะครับ แล้วระบบก็จะส่งเครื่องมือมาให้เราเองนะครับนะครับ คือไม่ต้องกังวลเลยครับว่าที่ลงไปในทุกๆวันอ่ะ จะทำไม่ได้นะครับ ต้องทำได้แน่นอน <laughs> ต้องทำได้แน่นอนครับนะครับ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่ยังไม่ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปนะครับ ก่อนก่อนเอ่อสิ้นเดือนนี้ครับ ก็คือก่อนวันที่สามสิบเอ็ดสิงหานะครับ ก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ เพื่อนๆยังไงเดี๋ยวระบบก็ต้องทยอยส่งเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหามาให้เราทุกทุกคนนะครับนะครับ อย่างเช่นวันนี้ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาใช่ไหมครับ เห็นอยู่ที่หน้าฟีดของ Facebook นะครับ เต็มไปหมดเลยครับ คนที่ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอ่อเครื่องมือเอ่ออะไรนะที่ที่ผมเห็นนะก็คือเกี่ยวกับเอ่อ affiliate ของ Shopee นะครับนะครับ ก็เหมือนกันนะครับก็คือระบบนะครับ ก็จะเริ่มทยอยส่งมาให้เราทุกๆคนนะครับ อาจจะได้ช้าหรือได้เร็วก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนไม่เหมือนกันนะครับนะครับ บางคนก็ได้ช้า บางคนก็ได้ไวนะครับ แล้วแต่ว่าความขยันของแต่ละคนนะครับ อย่างเช่นของผมอ่ะผมผมทำมาอยู่ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่ปีใหม่หกแปดนะครับ เพิ่งมาเปิดการสร้างรายได้อ่าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็รวมไปก็ประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนก็อีกสี่วันอะไรประมาณนี้ <laughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดการสร้างรายได้จากเนื้อหาจาก Facebook มาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนะครับนะครับเอ่อก็ลงอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆลงลงให้ครบทุกอย่างเลย ผมว่าดีที่สุดครับ อย่าไปเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าถ้าเหรียญรูปภาพวิ่งดีนะครับ เราก็อย่าไปลงรูปภาพอย่างเดียวครับ เราต้องเอาให้ครบทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความนะครับ คลิปสั้นคลิปยาว สตอรี่ครับ เราต้องลงให้ครบหมดทุก ๆ อย่างนะครับเพื่อนๆนะครับ นั่นนะครับคือองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบที่สำคัญนะครับ ที่เราทุกคนนะครับ ที่เราทุกคนชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะครับ จะต้องทำให้สม่ำเสมอในทุกๆวันนะครับ เพื่อนๆอ่านะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ทุกๆคนน่ะต้องทำได้แน่นอนครับ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็อาจจะพูดไปด้วย อาจจะขับรถไปด้วยนะครับ เพราะว่า ฝนตกหน่อยหนึ่งยังไงก็ดูดูทางเลย <laughs> ผมผมขอดูทางก่อนนะครับเพื่อนๆ เอ่อ ยังไงก็คุยกันเป็นเพื่อนกันแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ได้อัดคลิปยาวๆแบบนี้ นานๆนะครับ ไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่ อาจจะเป็นแบบว่า ถนัดเป็นคลิปสั้นนะครับ คลิปสั้นซะมากกว่า นะครับ ถ้าเป็นคลิปยาวก็ เดี๋ยวนี้ก็ นานๆทีนะครับเพื่อนๆ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาครับ แต่ว่า ถ้าถ้าลงคลิปคลิปคลิปยาว <laughs> ถ้าลงคลิปยาวได้นะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่า ถ้าแบบเนื้อหาเรา มีความสนใจใช่ไหมมีมีคุณภาพอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวคนติดตามนะครับเดี๋ยวคนติดตามก็จะเข้ามาติดตามเองแหละครับ นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าไอ้ที่เราลงไปอ่ะมันจะไม่มีใครดู จะไม่มีคนดูมันเป็นไปไม่ได้ครับนะครับ ระบบ Facebook เนี่ยมีคนที่เล่น ระบบ Facebook อ่ะมีเป็นเป็นแสนเป็นล้านคนอ่า เราต้องคิดอย่างนั้นครับ ลงไปอ่ะมันต้องมีคนดูอยู่แล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่แบบเออเราลงไปแล้วจะไม่มีคนดูอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ที่ได้รับเครื่องมือในวันนี้นะครับ และ คนที่ยังไม่ได้รับเครื่องมือนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ลงคลิปให้สม่ำเสมอนะครับ ลงคลิปให้สม่ำเสมอและ พยายามเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบนะครับ เอ่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับเรานะครับ อ่านะครับ ยังไงก็สู้ๆกันต่อไปครับเพื่อนๆอย่ายอมแพ้ครับ สักวันหนึ่งครับ เดี๋ยวระบบก็ต้องเปิดค่าการมองเห็นให้ แล้วก็ได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากนาหานะครับนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับสู้ๆครับทุกคน บ๊ายบาย